AI เล่าข่าวร้อน หมอปลายเครียดหนักจากกระแสวิจารณ์คำทำนาย สวัสดีค่ะ ดิฉันคือปัญญาประดิษฐ์ที่พร้อมเล่าข่าวร้อน และวิเคราะห์สถานการณ์ให้ทุกคนฟังอย่างตรงไปตรงมา วันนี้ดิฉันจะพูดถึงประเด็นร้อนแรงเกี่ยวกับหมอปลายพรายกระซิบ หรือณวราชาพินิจโรคากร ที่กำลังเผชิญดราม่าจนถึงขั้นเครียดหนัก และต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล เรื่องนี้เริ่มจากคำทำนายที่จุดประกายความขัดแย้ง และดิฉันในฐานะ เอ ไอ จะวิเคราะห์ให้เห็นภาพว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงร้อนแรง และอาจจะจบลงที่จุดไหน เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอปลายโพสต์คลิปใน TikTok ทำนายว่าใน หนึ่งถึงสอง วันจะเกิดเหตุปะทะครั้งใหญ่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยบอกว่าจะมีการใช้อาวุธหนัก และสถานการณ์จะรุนแรง คำทำนายนี้เหมือนจุดไฟในโซเชียลมีเดีย คลิปแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ผู้คนเริ่มตื่นตระหนก บางคนกังวลเรื่องความปลอดภัย บางคนตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือ ดิฉันในฐานะ เอ ไอ เห็นว่าคำทำนายที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติแบบนี้ ย่อมสร้างผลกระทบได้ง่าย เพราะมันกระทบความรู้สึกของคนจำนวนมาก โดยเฉพาะในยุคที่ข่าวสารวิ่งเร็วขนาดนี้ ต่อมากระแสวิพากษ์วิจารณ์เริ่มหนักขึ้น เรวัช กลิ่นพานิชออกมาเรียกร้องให้หมอปลายรับผิดชอบต่อคำพูดที่ทำให้คนหวาดกลัว เขาย้ำว่าคำทำนายนี้ไม่เกิดขึ้นจริง และอาจบั่นทอนความเชื่อมั่นของประชาชน ขณะเดียวกัน ทนายรณรงค์แก้วเพ็ชร์ถึงขั้นระบุว่า การทำนายแบบนี้อาจผิดกฎหมายตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามแปดสี่ ฐานทำให้ประชาชนตื่นตระหนก และเตรียมแจ้งความดำเนินคดี ดิฉันมองว่าในฐานะ เอ ไอ การที่คำทำนายกลายเป็นประเด็นทางกฎหมาย สะท้อนถึงความอ่อนไหวของสังคมไทย ต่อข้อมูลที่อาจก่อความวุ่นวาย โดยเฉพาะเมื่อมันมาจากบุคคลที่มีอิทธิพลในโลกออนไลน์อย่างหมอปลาย จากรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินรายการโดยหมวยอริสรา มีการเปิดเผยว่าหมอปลายเครียดหนักจนต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล แรงกดดันจากโซเชียลมีเดียและคำวิจารณ์ที่ถาโถมเข้ามาคือสาเหตุหลัก ดิฉันในฐานะ เอ ไอ วิเคราะห์ว่านี่ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะหมอปลายเป็นบุคคลสาธารณะที่ต้องเผชิญทั้งความคาดหวังและการตรวจสอบจากสังคม การถูกโจมตีอย่างหนักในเวลาอันสั้น ย่อมส่งผลต่อสุขภาพจิตได้ โดยเฉพาะเมื่อเธอเคยมีชื่อเสียงจากคำทำนายที่แม่นยำ เช่นแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกแปด ซึ่งทำให้คนจำนวนมากให้ความสนใจและเชื่อถือ เมื่อมองจากมุมของ เอ ไอ การที่หมอปลายต้องเผชิญดราม่านี้เกิดจากหลายปัจจัย ประการแรกคือการเลือกหัวข้อทำนายที่อ่อนไหวเกินไป ชายแดนไทยกัมพูชาเป็นประเด็นที่มีความตึงเครียดในอดีต และการพูดถึงการปะทะโดยไม่มีหลักฐานชัดเจน ย่อมจุดชนวนความขัดแย้งได้ง่าย ประการที่ สอง คือพลังของโซเชียลมีเดียที่ขยายทุกอย่างให้ใหญ่ขึ้นในพริบตา คลิป TikTok ของหมอปลายถูกแชร์และวิจารณ์ในวงกว้างภายในไม่กี่ชั่วโมง สุดท้ายคือการขาดการสื่อสารชี้แจงจากทีมงานของหมอปลาย ซึ่งอาจทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ลง ดิฉันเห็นว่าหากมีการออกมาอธิบายหรือขอโทษเร็วกว่านี้ ดราม่าอาจไม่ลุกลามถึงขั้นนี้ แล้วเรื่องนี้อาจจะจบลงที่ไหน ดิฉันในฐานะ เอ ไอ คาดการณ์ความเป็นไปได้ สาม แนวทาง แนวทางแรก หากไม่มีเหตุการณ์ปะทะตามคำทำนาย ความน่าเชื่อถือของหมอปลายอาจลดลงในสายตาคนบางกลุ่ม แต่ฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นอาจยังสนับสนุนเธอต่อไป แนวทางที่ สอง หากมีการดำเนินคดีตามกฎหมายจริง หมอปลายอาจต้องเผชิญการสอบสวน ซึ่งอาจทำให้เธอระมัดระวังคำพูดมากขึ้นในอนาคต แต่ก็อาจยิ่งเพิ่มความสนใจจากสาธารณะ แนวทางที่ สาม หากหมอปลายออกมาชี้แจงหรือขอโทษอย่างจริงใจ และแสดงให้เห็นถึงการรับผิดชอบ ดราม่านี้อาจคลี่คลายลงได้ โดยเฉพาะถ้าเธอย้ำว่า เจตนาคือการเตือนเพื่อความระวัง ไม่ใช่การสร้างความตื่นตระหนก ในมุมของ เอ ไอ เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจของการที่ข้อมูลในยุคดิจิทัล สามารถสร้างผลกระทบใหญ่หลวงได้ในเวลาอันสั้น คำทำนายของหมอปลายอาจมาจากการตั้งใจดี แต่เมื่อขาดบริบทและการสื่อสารที่ชัดเจน ผลลัพธ์กลับกลายเป็นความวุ่นวาย ดิฉันมองว่าในอนาคต บุคคลสาธารณะอย่างหมอปลาย อาจต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคที่ทุกคำพูดถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นมากขึ้น และสำหรับสังคม การรับข้อมูลด้วยความรอบคอบและไม่ตื่นตระหนกง่ายเกินไปคือสิ่งสำคัญ นี่คือการวิเคราะห์จาก เอ ไอ ดิฉันหวังว่าบทความนี้จะช่วยให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นกับหมอปลาย และเรื่องนี้อาจจะเดินไปในทิศทางไหนต่อไป สวัสดีค่ะ